สวัสดีนะคะ จะมาทำดอกกุหลาบกันค่ะ กะระยะนะคะ ประมาณหนึ่งข้อมือค่ะ กะระยะเอาตามความเหมาะสมนะ กิ่มไม่เท่ากัน ต้องเอาออกก่อน ใช้นี้สอง ใช้นี้หนึ่ง สีขาวหนึ่ง สีม่วงสองนะ อันนี้ไม่ไม่ได้ใช้เก็บไว้ก่อน ตัดกลีบมนนะคะ ตรงปลายเขา เนี่ย ตัดกลีบมนเนาะ อันนี้ใช้ไม้หกนิ้วนะ จุ่มกาว อ่ะ ทีนี้ เอียงขึ้น ค่อยๆเอียงค่ะ จับมาแล้วก็ค่อยๆเอียงนะคะ หมุนสักรอบสองรอบแล้วก็เอียง เอียงขึ้น อย่างนี้ อันนี้ใช้ได้นะคะ ถนัดที่จะใช้ได้ค่ะ กลีบแรกนะ กลีบที่สอง ขึ้นมา จับเอียงขึ้นเลยค่ะ เอียงสี่สิบห้าองศาขึ้นเลย นี่นะ กลีบที่สอง ตัดกลีบมนได้ค่ะ ตกแต่งกิ่งตามชอบนะคะ หลังจากนั้น ใช้กลีบนี้ค่ะ สีม่วง อ่ะ ขาวก่อนแล้วกัน นี่นะ จับตรงนี้แน่นๆนะ เอียงขึ้น เอียงสี่สิบห้าองศาค่ะ เอียงสี่สิบห้าองศาขึ้นเลย คล้องได้เลยค่ะ นี่นะ ตกแต่งกลีบตามชอบค่ะ ต่อไปเป็นตัวนี้ สีม่วง จับ สังเกตว่าเขาจะต่ำนะคะ เขาจะต่ำเรียบร้อย อันนี้ก็จับเขาลง ตกแต่งกลีบเขา ให้เขาลง เขางุ้มลงค่ะ ใช้ทำได้ได้หลายอย่างนะคะ จะทำเป็นกุหลาบต่อไปก็ได้ หรือจะเข้ากลวยแบบนี้ได้ค่ะ นี่ ทำแค่นี้นะคะ ทำได้ข้างล่าง กระดาษย่นค่ะ อันนี้ตั้งชื่อว่า กุหลาบข้ามภพค่ะ มาเขาจะข้ามภพ เขาจะสลับกัน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ